น้องเพืพี่น้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสีชุมกล้องเขามาหาเนาะโอ้น้องเพืพี่น้องน่าจะเป็นธาตุธาตุพนมพี่น้องเลยอ่าประธาตพนมเนาะโอ้ใกล้ๆพี่น้องกล้องไอว้จิชัดเจนอยู่บ่แจ้งอยู่บ่โอ้น้องเพืพี่น้องเนาะอยู่คนเด้อโอ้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 ใกล้ๆหนึ่งน้องพี่น้องเน่าจะไปมากขึ้นใกล้ๆหนึ่งหน่ะน้องเพืพี่น้องเนี่ยนี่ก็จะเป็นหุบหุบปั้นน้องพี่น้องหุบปั้นผาบ่เหม็นบ่พี่น้องโอ้ โดยโดยโดยโอ้เนาะพี่น้องก็คือสีอ่าประมาณนี้แหละก็มีนะหลายคนเนาะเพิ่นก็ทถามาหากินอยู่ตามมาล่ะเมนามลำเซาสบายดีนะสวัสดีเด้อผมแม่พี่น้องวัชพูทุกคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทา้งฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทา้งฝั่งไทยพี่น้องทั้ต่างประเทศกันยินดีเบิวัชพูทุกคนเข้าสู่ส่องของบ่าวจิตคือเก้าพอพี่น้องเลยกามื่อนี้น้องพอพี่น้องบ่าวจิตนะอ่ามาน้ำบ่าวต้าน้องพี่น้องน้องม็ได้ อ่บาบอตาว่าสิพาไปบ้านดงดีนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเมืองอาณาไซบุรีเนาะกะกะระยะทางพี่น้องเลยระยะทางบัจจิกับขึ้นบ้านี่ยพี่น้องเลยแบบบุเคยเห็นเนาะบระเด็นเนากัทางนี้กบบบัจจิกับบุเคยมาจ้าเถื่อพี่น้องเลยอันนั้นจะเป็นแม่น้ำของบมเนาะพี่น้องเนาะกะบาับ่อผู้เนาะแบบอนณาวิวไล่เลยเลยพี่น้องไอวิวไหนแบบอ่าแบบคืออันะสะพานเนาะสะพานขนามอนณา อ่าจะเป็นเซ่บบพี่น้องหรือว่าเมย์เมย์น้ำงอันนี้จะเป็นเซ่เนาะอยู่ข้างในจะเป็นเมย์น like ้ำผงบบพี่น้องอ่าอ่าบริจิตกะอ่าสีแบบอ่าภาพของพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศมื่อนี้พี่น้องเลยมื่อนี้กัแบบอ่าบดบดก็นว่ากับใครๆกูเมื่อวานนี่แน่พี่น้องเลยเมื่อวานนี่น่ะอันน่าฝนตกเบิร์ดมือเบิดเวนพี่น้องเลยกับเมื่อนี้กับอ่าเป็นมือแรกเนาะที่บริจิตออกมาจากอันนะเฮือนมาเลยกับพี่น้อง วิวเนาะพี่น้องเนาะวิวแบบนี้กะงามเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเป็นตาสะออนพี่น้องแบบนี้เนาะอยู่ใกล้น้ำใกล้เซ่แบบนี้คือสีบุดเนี่ยอยู่นั่กินเนาะพี่น้องเนาะก็มาอยู่ทางนาบาอจิตเนาะอยู่ทางบ้านบาจิตนะบ้านโคกก็บ้านโคกก็ดีพี่น้องเลยแหงแรงเนาะแก็คือนาะมีบนข้าเจ้ามีหอกมีเฮือในพี่น้องเอ้เนาะโอ้ แม่น้ำใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางนี้เนาะใกล้แม่น้ำลำเซีพี่น้องเอ้โอ้อโหเดี๋ยวบริจิตหน่อยสิขับรถอาณาความอันนะสะพานเนาะพี่น้องเนาะสามครัวนี่แหละก็อ่๋อนี่หน่อยอยู่อนณาเมืองไซบูรีด้วยพี่น้องเนาะอยู่เดี๋ยวนี้เนาะกับกำลังเนาะรถมาเลยกำลังพี่น้องเอ้เดี๋ยวก็ต้องไปงามได้พี่น้อง ออกมาไปบ้านพี่น้องเนาะไปบ้าน,น,าานพี่น้องมอตานี่พี่น้องเลยไปเป็นมูเพิ่นเนาะมันหน,น,นี่ก็ได้บบนี้แต่ระยะทางมากอีกอ๋อไก่เติบเลยพี่น้องเอ้ไก่เพิ่มขึ้นเพิ่มได้จากที่ว่าอ่าขับรถมาหนี่กอะไ้ไก่แต่อะไรเติบจากนะเซนูมากอ่ะแตเติบเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีคอยขับไปเนานะ mới like, <laughs> được à khác nó phi long nó cái cái để cái này nó làm nó อยู่ในุ่นเนาะโอ้ขักกันดีพี่้องเว้ยคักกกนมันิีนยมหับแบบอันนั้นซื่อหนึ่งกะไก่พรช่วนนดนมาเลไี่้องหาเดียวเดียวที่ว่าทีนนี่ยมานึ่น้องเนาะ บ่ตาอ้าเป็นยูเซจ่าบ่ตาบ่ฮะยูแล้วนั่นจะเป็นแม่น้ำคลองบ่แม่น้ำคลองนี่บ้านปากเซ่โน่เปิดบ้านบ้านปากเซ่บ่าบ่หน้าตกลงไปอ่ะท่านแม่น้ำคลองนะอันนี้อันนั้นคือแม่น้ำคลองเในบ่หรือบ่าไม่เนอันนั้นสายน้ำแม่น้ำคลองคือใกล้ๆนึงบ่ตาฮะอยู่ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งไทยบ่ไม่เนนี่อันนั่นคือรอ่าโอ้ภาคพณ้นบ่นะ้นี่โออพื้นท้อง ว่าจิตกับบุคเรมาจกเทื่อเนาะนี่ก็ได้เออเนาะพี่น้องเนาะเอออยู่ท่ายถ่ายพนมเนาะอยู่ตรงไหนโอ้ยบ่าจิตกะว่จิตกะบุหู่พี่น้องโอ้ได้ยินข่าวแต่ว่าเป็นมาฮอดมาเด่นมาอยู่ท่ายพนมเออเนาะพี่น้องเนาะเกี่ใกล้นึ่งนี่ก็ได้การ์ฟังนั่นกับว่าไก่ซัมมาตั้งสมาธิได้แล้วมบ้ยตาบอก กะเกะไก่ในในหนึ่งเนาะอันฝังของเนาะเจ้าไ,ไกไไ่เป็นไรอันอยู่อยู่ฝังอยู่ฝังก็น่ะอันสบนนายน,นักขีดก็งูกอาหารนะกว้างกว่าเนาะอันนี้เกะหอมๆห,หนึ่งเนาะนี่หอมหอมพี่พน้องเอ้ยน,นะแต่ฟังใกล้กันนาเตยดอทนี่ยังยังมีหน้าอีกอยู่ได้ทางนั้นกันกบวัดจิตว่ดเราจะเป็นหาดบ่อโอ้ <laughs> อโอ เป็นข้ามไปทาตุนั่งเครื่องไปขี่รอบมาโอ้ทางกลางนั้นอันนี้อยู่ทางกลางเนาะโอ้ยกี่เดียวว่าแบบนี้นะเหมตตาเออยูว่าไปนั่นมีบ้านคนอีกแบบจิ๋ไหนเขาปลูกมันเต็มอยู่โอ้เบมตตาช่ยไต่บ่ช่วยถามไปยู่โอ้ด้วยฮ่องษิตไปบ้านยังก็เดิมเลยอันนี้นะไปบ้านหนองดีเนาะหนองดีแม่นเมืองหนองบกโอ้หนองดีบดจิ๋บอาว่าน้ำพรหมเห็น้องตอนเปิดกล้องกำลบ้านหนองดี แต่ว่าจีบกันกับเเคยมาเนาะกับวราพิถพลาดแน่เลยพ่อแม่พี่น้องเลยยังอีกไกลบ่บ่ตาะกับเรไกลเดี๋ยวนาะถ้าเขาไปอีกห่วยกัเบิดนึงพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ยังได้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตามธรรมชาตินี่โอ้หน่าเอกลักษณ์บ้านเมืองเพิจนกระทื้อหนองรี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเป็นหนองใหญ่เนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือมันตื้นแล้วแหละโอ้พุชิบุมี่อย่างบ่ไปสไปเดี๋ยวมาดเนางไปชุ่มบรรยากาศงานั่นโตไปแม่แม่แม่กับเราจิตกับคือสิได้เออเดินทางไปโตพี่น้องเลย กคือสีประมาณนี้เนาะนะพนเพิ่นขีเคือพี่น้องก็เห็นได้กับสีพา,พพยายโฟพี่น,น้องขีเคืออีกซะบ่เนาะพอดีสั้นดีเนะพี่น้องเนาะพอดีสัน้นนั่แหละโอ้ขาดลายพี่น้องเลยกิวมมธรรมชาติเนี่พี่น้องเนี่ยมาหนี่ก็ได้ไปเดี๋ยวนะสีพาโอเมพี่น,อน้องเนาะชมอบรรยากาศไปอ่ามื้อนี้เลยพี่น้องเลยไปกำลังเนาะถามว่าตาเพิ่นมัดของอ่าแล้วก้อนมาจิกี่ได้ Ồ, được được được, Ok lại phía điều là là sĩ pha phồn phía đó, đến Thang To phía đông มาที่หลวงทางแล้วเนาะโอ้ยกลับไปทางนั้นพี่น้องเลยโอ้ผมเคยมาจักเทือกเด้วนี้เดี๋ยวเราโฟพี่น้องเดี๋ยวทีนะบ้านหนองบุกเนาะพี่น้องเนาะโอ้มาหอดเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อมาหอดแล้วมาหอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเบึงอ๋อเมืองเมืองหนองบุกบ้านลานปากซี บ้านพัฒนาบ้านพัฒนาบ้านพัฒนารมเนาะฟอดคดีพี่น้องเอ้ยบ้านแมงี่สามดีบ้านสาธาลนัสุขเบ,บ็ดยางพี่น้องเอ้ยหานบดโรจิน <c oughs> โอ้พี่นออ้นอ,งงองเนาะโอ้ใกล้เลยพี่น้องเอ้ยใกล้ขอมเนาะใกล้หอมใกล้ซีพี่น้องเอ้เป็นเวียนไปพูดเนาะแมนอยู่เพื่อนนะที่ดินอยู่ทั้งต่างเนาะพี่น้อง โอ้มาหอดเด้อพี่น้องเด้อยังมาท่านหอดบ่ประตายังบ่ยังบ่โอ้บ่ก็เสียเนาะเดี๋ยวพาพผมแม่พี่น้องชมบรรยากาศดีกว่อนบ่าเบิ่งหลังคาเฮือนบางที่เฮือนน้องก่อนโอ้ฮัลโหลสบายดีอยู่ดีไม่ให้ยู่บ่ทางนั้นเนาะกัผู้ใดที่อันนั้นอยู่ที่นครนครพนมบ่อ่าจังไรก็อันนั้นถาว่า เอาได้เบิังคลิปนี้กับคอมเมนต์มาหาวริจิตในเรื่องพี่น้องเด้อโดยโดยโดยดอำเภอธาตุอ,นะอำเภอธาตุบ่อำเภอธาตุนครพนมโดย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 จักพี่นอ้องเอ้ค่ะคือสีอ่านนแน่นี่แหละเนาะบรรยากาศโอ้อย่าขี่คืออย่เรียกพี่น้อง <laughs> โอ้เนาะคือสบายเนาะพ่อพี่น้องเขาแบบเขาเจ้าใหญ่น้ำมันนานั่นนะพ่อพี่น้องน้อยญ่น้ำมันนาน้ำน้อยญ่น้ำแบบนี้นะคุณเคยกับน้ำแบบนี้ก็สบายเนาะคือนะบอจิตนะพี่น้องบอจิตนะแบบเขา ห่างไกลจากแม่น้ำล้ำซีแบบนี้แบบห้าเห็นแบบห้อาย่านพี่น้องเอ้ยย่านไเนาะคือผู้ใดที่นะบ่เคยแบบใกล้แม่น้ำใหญ่แบบนี้เนาะพี่น้องบ่จิตนะย่านเนาะโอ้แม่น้ำโขงแม่น้ำของเนาะพ่อพี่น้องโอ้ดอยดอยดอยอ่ะแต่พ่อพี่น้องเอ้ยพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสีซุ้มกล้องเขามาหาเนาะโอ้เนาะพ่อพี่น้องน่าจะเป็นธาตุธาตุพนมพี่น้องเอ้ย ประทัดพนมเนาะโอ้ใกล้พี่น้องกล้องไวจิตชัดเจนอยู่บ่แจ้งอยู่บ่โอ้เราพี่น้องเราอยู่คนเด้อโอ้บ่บ่บ่โอ้ใกล้ๆนึงเนาะพี่น้องเนาะเอาไปมากขึ้ใกล้ๆนึงน่งเนาะพี่น้องเนี่ยนี่ก็จะเป็นหุบหุบปั้นเนาะพี่น้องหุบปั้นผ้าบ่เห็นบ่พี่น้องโอ้โดยโดยโดยโอ้เนาะพี่น้องก็คือสีประมาณนี้แหละก็มีนะ หลายๆคนเนาะเพิ่นก็ท้ามาหากินอยู่ตามมาละไม่น่าลันซีนาะพ่อพี่น้องเอ้ยน่ะโอ้โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้เด้อจังได๋ก็อ่นาทักทายสบายดีเนาะพี่น้องอยู่ทางน่ะอ่าท่าพนมเนาะคือสีนประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอึบโอเคพี่น้องโอเคคือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวบ่าจะไหนสิอ่าพาพขอพี่น้องเนาะมาเบิ่งแคบของอีกแล้วพี่น้อง กะบโเคยมาพี่น้องเอ้ยโบเคยมาเนาะบัจิ้ก็ได้กะมานัากันสองคนกับบรรณาบาลตาเพิ่นเมื่อนี้ก็ได้กับอยู่เมืองหนองบกเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นบ้านอย่างเด้เนาะไปค้ามมวนเนาะผมกินนี่คือป้ายผมกินนี่คือเมืองเชยบูดีเนาะพี่น้องเนาะผมกินนี่เนาะแต่ว่าบ้านที่บรรณาบาลตาเพิ่นไปน่ะอันนั้นเมืองเมืองอย่างเนาะเออเม็ดอย่เนาะเมือง มาเลยพี่น้องแต่ว่าแข่งข้ามวนพี่น้องเลย <c oughs> จากสิเป็นเมืองอย่างพี่น้องมือจิ๋กับยังโมโหเนาะกาอ๋อคือสีประมาณนี้พี่น้องมึงนเนี่ยเนาะกาอยู่ตามมาดนาะแคมแคมฟางแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ยกาคักน้องมือจิอยู่ตามนี่กาบรรยากาศคักยีพี่น้องเอ้ยกาบอลบอลท่องเที่ยวอีกอย่น่ะ าเป็นเดือ่อกท่องเที่ยวอีกบอนหนึ่งพี่น้องเอ้แต่กะคือยังบ่มีอีกอย่างเนาะพี่น้องเนาะมีแต่แคมของซื้อแล้วกะอยู่ที่นครอ,อ่าถัดพนมเนาะพี่น้องกะเห็นมาตาเพิ่อนอ่าพาไปพี่น้องกะคือสีนะประมาณน,นี้แหละพี่น้องเอ้อ่าบรรยากาศมบรนีากาได้เรื่องอยู่พี่น้องเอ้ด้เรื่องอยู่บรรยากาศมบรนีากาได้เนาะ เห็นบ่ตาพันเปิดกล่องก่อนพี่น้องเว้ยโอ้ยบ่ตาโอ้โทรศัพท์ตกบ่ตาอะไเป็นจังไรนะโอ้ตั้งไม่บ่ฮะตั้งกล่องอยูอะๆวันโทรศัพท์ตกพี่น้องไงกะคือซีน่ะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเห็นแล้วกะคือว่าเดพี่น้องบ้างกันอ๋อ สื there, right? so ่อบรรยากาศอยู่ข so ้างนอกนี daar, you, like, so nice. right. like ่คักน้อยพี่น้องเนาะบ่ได้ก็ได้กะเฮาบ่ได้ออกเฮาคนเคยเคยออกอันอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะเคยออกกันนะไปเป็นสะพานบุญได้แบบออกไปหาเที่ยวกินข้าวอยู่ข้างนอกบ่ได้กัคักพี่น้องเอ้ยพอเฮาอยู่เฮือนอยู่ด้ล่าเขาแบบอยู่อยู่บริเวณน้อยพี่น้องเนาะมาเลยก็ได้เนาะกะ เป็นจังไงบ่ตาโทรศัพท์ตกบอโทรศัพท์ฝนตกพี่้องไอ้บ่ตาเบิ่งเป็นยังไดบ้ขาก้องบเป็นไ้อนเอาว่าเอาดี่เข็เขาก้องเลยพี่้องลมพลขดพกกิตตกนี่พิ่องกรือขาขาขก้องบ่ตาวัดดิสเน่แต่ละมือแต่ละมือม่จะซ่แบบนี้พี่้องเ้ย แม่แม่ท่านมีแบบขากล้องขายยังขนะดขากล้องยาวี้ยบ่มีเนาะพี่น้องโดยนี่เด้กหน้าโปะเนี่ยบดตาผลงานบ้านหน้่โป๊ะพี่น้องตุ้งโมกี้ดิเโป้เพื่อนี่เนาะโอ้เตกพี่น้องของโอ้ยบี่ยบดใจเนาะถือว่ามันมันยิ้มตอนเราวางระวังเนาะบดตาเระวังเนาะโดยงี้บดนี่กับบดนี่เงินมึงนีเงินซื้อได้บดตาไอ้เจ้าหน่อยบดได้ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องจะดอกเนาะรุกแค่รอกค่ะอ่า แบบบรรยากาศมันนี่ก็ได้เรื่องอยู่ด้วยพี่น้องเนอะก็ทักทายสบายดีอีกแล้วพี่น้องเนาะแต่จังใดเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงอยู่เบาเนาะก็อ่ามีนี่พี่น้องนอเน,นา,า,นนานนะาเดี๋ยวจะให้เบิ่งทั้งงานอ่ากะเจ้าหาอยู่หากินพี่น้อง อ้ยก็คือสีประมาณนี้แล้วพี่น้องเด้อก็เดี๋ยวบอจิศเนี่ยจะได้อ่าเดินทางเนาะเดินทางไปอ่าบ้านของอ่าพี่ไอ้ของบอต้าเพิ่นพี่น้องเลยก็ไปเยี่ยมไปยามอ่าไปเบิกอนาน้องสาวของพี่ไอ้เนาะมาอ่านี้ยินข่าวว่าเพิ่นนอ่านสบายพี่น้องบอจิศก็มาอ่าเป็นมูบอต้าเนาะมาในีก็ได้ก็คือถือโอกาสอ่าไปอ่นาอ่าสัมภาษณ์แล้วไปสัมภาษณ์น่ะอ่าพาพพิมพ์พี่น้องเนาะไปเบิ่งอาการอ่าของเพิ่อนานาพ่อพี่น้องเลย การ์มันนี่นาะพี่น้องเนาะกับสำหรับมันนี่เนาะนะสำหรับคลิปคลิปนี้อ่าบอยจิกก็คือิได้ขอตัวปิดคลิปเลยพี่น้องเลยคลิปนี้ก็ได้ไปพ่อกันอยู่อ่าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องกัองตอนนี้ก็อยู่อ่าตามเข้มของเนาะพี่น้องเนาะอยู่ตามเข้มของก็คืออนาตรงกันขามกับอนาอ่าถาดพนมพรมพี่น้องเลยกับมันนี่กับบอยจิกก็ดีมุกดีใจได้เนาะที่ว่าได้พาพรมพี่น้องเนาะมาเปลี่ยนบรรยากาศได้กับชมวิวอ่าเบิ้งว่วงา มีนะแนวเปล่งหูเปลงตาเนาะเปล่งหูเปลงตาสําหรับบอจิตนะพี่น้องเลยเพราะว่าบอจิตกับโบเคยบบเคยเห็นเล้วกับบเคยมาพร้อมเนาะโดยโดยกะคือสิประมาณนี้แล้วพี่น้องเ้อเดี๋ยวไปพ่อกันอยู่คลิปต่อไปเนาะจัางไรก็ต้องกะนะกราบขอบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขุสุขคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับช้มได้ให้กําลังใจบอจิตเนาะและกับบกดขังโฆษณาของบอรจิตพี่น้องเลยอย่างไรก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขุสุขคนอยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะ ไปไทยนี่บอจิ๊กขอเก่าคำว่าสบายดีโดยโดยโดยก็คือจุดประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อมีโอกาสดีสภาพผมมีพี่น้องมาเนาะ